คำถามข้อที่ ห้า ยุทธวิธีทหารไทย คำตอบ หนึ่ง ใช้ปืนใหญ่และเครื่องบินรบโจมตีจุดยุทธศาสตร์อย่างรุนแรงและต่อเนื่อง
รวมถึงทำลายคลังอาวุธและตัดเส้นทางบำรุงต่างๆ ที่ถูกส่งขึ้นไปบนเนิน สามร้อยห้าสิบ เพื่อสร้างแรงกดดัน และทำให้ทหารกัมพูชาบนเนิน สามร้อยห้าสิบ ถูกตัดขาดจากอาหารและกระสุน จนกระทั่งอ่อนแรงและง่ายต่อการเข้าตี
สอง ส่งทหารราบและทหารช่าง ค่อยๆ รุกคืบพื้นที่ เพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิดและกับระเบิดของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งถูกฝังและซ่อนอำพรางเอาไว้ทั้งใต้ดินและบนพื้นผิว พื้นที่ปฏิบัติการจำนวนมาก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเสริมกำลัง และการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนัก
คำถามข้อที่ หก ความยากในการเข้าตีพื้นที่สูงข่ม ความยากที่ทหารราบจะต้องเผชิญ เมื่อเข้าตีพื้นที่สูงข่ม คือ ภูมิประเทศที่ยากลำบาก เนื่องจากต้องวิ่งหรือปีนป่ายขึ้นพื้นที่ลาดชัน ทำให้เสียเปรียบด้านความคล่องตัว และใช้แรงมากกว่าปกติ ทั้งนี้ ปัจจุบันน้ำหนักสัมภาระเฉลี่ยของทหารราบโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบสี่ กิโลกรัม รวมอาวุธ เสื้อเกราะ และสิ่งจำเป็นต่างๆสำหรับภารกิจลาดตระเวนระยะสั้น ดังนั้น ในกรณีที่เข้าปฏิบัติการรบจริงในสนามรบ น้ำหนักสัมภาระเฉลี่ยดังกล่าว จะต้องมีน้ำหนักมากกว่านี้แน่นอน สภาพอากาศ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นความร้อนที่ทำให้กำลังพลอ่อนแรงเร็วขึ้น หรือเกิดฝนตกและมีหมอกลง จนกระทั่งทำให้การมองเห็นและทัศนวิสัยจำกัด ขณะเคลื่อนที่และยิงต่อสู้
การถูกยิงกดดันจากเบื้องสูง กองกำลังที่ตั้งรับอยู่เบื้องสูง สามารถเล็งยิงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่เบื้องล่างได้ง่ายกว่า เนื่องจากมีมุมยิงที่ครอบคลุมมากกว่า ในขณะที่ฝ่ายรุก นอกจากมีมุมยิงที่จำกัด และมองเห็นฝ่ายที่ซุ่มโจมตีได้ยากแล้ว ยังเสี่ยงจะถูกโอบล้อมจากด้านหลังและด้านข้าง ในกรณีถูกตีโต้กลับอีกด้วย การส่งกำลังบำรุงและเสบียง การขนส่งกำลังบำรุง รวมถึงการลำเลียงทหารที่ได้รับบาดเจ็บลงมาจากที่สูง ถือเป็นภารกิจที่นอกจากจะเสี่ยงอันตรายแล้ว ยังมีความซับซ้อนและต้องใช้เวลามากกว่าปกติ จิตวิทยากำลังพล ความยากลำบากในการเข้าตีพื้นที่สูงข่ม ซึ่งเต็มไปด้วยความเสี่ยงอันตรายตลอดเวลา มักทำให้กำลังพลเกิดความตึงเครียดด้านสภาพจิตใจ และเหนื่อยล้าสะสม ดังนั้นจึงมีความท้าทายสูงในเรื่องการบริหารจัดการด้านจิตวิทยากำลังพล เพื่อรักษาความฮึกเหิมในการรุกรบ และปรับตัวให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศต่อไป
หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมข่าว Trust News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ